สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สิบ มีนาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนก็ปิดลดลงไปเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดสอง เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำก็ยังเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะคะ ที่แข็งค่าหลังจากที่ เมื่อวันศุกร์นะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเกินคาด แล้วก็อัตราการว่างงานที่ลดลงเหลือ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำให้ มีความกังวลว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนเงินยูโรก็ยังอ่อนค่าต่อนะคะ เพราะว่าใช้มาตรการ คิว อี ในวันพุธนี้นะคะ กรีซจะมีการประชุมกับผู้เชี่ยวชาญของยุโรปนะคะ เพื่อหารือกัน ในรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการปฏิรูปกรีซนะคะ ซึ่งก็ความไม่แน่นอนในเรื่องของวิกฤตหนี้กรีซอาจจะช่วยหนุนราคาทองคำได้บ้าง สำหรับภาพทางเทคนิคนะคะ ภาพกราฟราย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย ช่วงนี้ก็มาอยู่บริเวณโซนแนวรับนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับได้ อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ในเขต Oversold อยู่นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มกลับมาเป็นบวกเล็กน้อย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มองว่ามีโอกาสดีดตัวขึ้น แต่แนวโน้มขาลงแบบนี้นะคะ การดีดตัวขึ้นมาก็จะเป็นจังหวะให้เปิด short แนวต้านมีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีประเด็นเรื่อง กรีซเตรียมทำประชามติประเด็นนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ ส่วนในตลาดน้ำมันโอเปกก็ย้ำว่าจะไม่ลดกำลังการผลิตนะคะ แต่โกลแมนแซกก็เตือนว่าราคาน้ำมันยังจะมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อ เพราะแรงกดดันจากสต็อกน้ำมันในตลาดโลกที่ค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนะคะ ภาพดัชนีภาพรวมตลาดรายงานออกมาที่ สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็ต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าที่ สี่จุดเก้า แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อตลาดนะคะ ดาวโจนส์เมื่อวานปิดบวกได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้าสี่ จุดนะคะ ก็ได้รับแรงหนุนจากข่าวควบรวมกิจการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ แล้วก็หุ้น Apple ปิดบวกได้เล็กน้อยหลังเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับนาฬิกานะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเมก ปรับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดสามเก้า เหรียญ ปิดไปที่ ห้าสิบ เหรียญ เบรนท์บวก เอ่อ ลบ ลดลงเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เหรียญ หรือ ห้าสิบ ปิดที่ ห้าสิบแปดจุดห้าสาม อ่า ราคาน้ำมันดิบใน สเมก ก็ปรับขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขสต็อกน้ำมันที่เมืองคุชชิงที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดนะคะ เงินบาทก็ปิดไปที่ สามสิบสองจุดห้าแปด นะคะ อ่อนค่าลงเล็กน้อย ส่วนเงินยูโรปิดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมาอีก สามจุดสองแปด ตันนะคะ เมื่อวานนี้ เรามาดูภาพเทคนิคของ Dollar Index กันนะคะ Dollar Index ในกราฟรายวันปรับตัวขึ้นทำ new high มีทิศทางเป็นขาขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought แล้วนะคะ มีโอกาสย่อตัวลง แนวรับมีที่ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบหกจุดห้า แนวต้าน เก้าสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ แล้วก็ เก้าสิบแปดจุดสี่ นะคะ ให้ปิด long ทำกำไร ส่วนเงินบาทนะคะ ภาพกราฟรายวันหลังจาก rebound ขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ สามสิบสองจุดหก อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought แล้วนะคะ จึงแนะนำให้ Trading Short แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสี่ แล้วก็ สามสิบสองจุดสาม นะคะ แนวต้าน สามสิบสองจุดหก แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด เบรนท์นะคะ ยังมองว่าเป็นการสร้างฐานในลักษณะ sideway โดยมี เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่ต่ำกว่า Signal เป็นตัวกดดันนะคะ แนวรับมีที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน หกสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ด ให้ trading ในกรอบ Single Stock นะคะ Jazz เอช สิบห้า ภาพกราฟรายวันถึงแม้แนวโน้มจะเป็นขาลงแต่ในระยะสั้น อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Oversold มากแล้วนะคะ จึงแนะนำให้ขายก็คือปิดทำกำไรบางส่วนนะคะ เพื่อรอ short ใหม่เมื่อราคา rebound แนวรับมีที่ หกบาทหกสิบ แล้วก็ หกบาทยี่สิบ แนวต้าน เจ็ดบาท แล้วก็ เจ็ดบาทสิบ นะคะ ให้ trading short เมื่อราคา rebound True เอช สิบห้า เอ็กซ์ ภาพกราฟรายวันโมเมนตัมระยะสั้นที่เป็นลบกดดันให้ราคาร่วงลงมาทดสอบแนวรับที่เส้น Moving Average ห้าสิบ ในระยะสั้นอาจมีแรง rebound แต่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการหลุดแนวรับที่เส้น Moving Average ห้าสิบ ด้วยนะคะ จะทำให้ อ่อนตัวลงแรงได้ แนวรับมีที่ สิบสามจุดหก แล้วก็ สิบสามจุดศูนย์ แนวต้าน สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ ให้ Trading Short เมื่อดีดตัวขึ้น สิริ เอช สิบห้า เอ่อ ไอ อาร์ พี ซี เอช สิบห้า นะคะ ในภาพกราฟรายวันแนวโน้มเป็นขาขึ้น การทรงตัวเหนือระดับ สี่บาทสิบ ได้ก็บ่งบอกถึงแนวโน้มที่ยังแข็งแรงอยู่ แนวรับมีที่ สี่บาทยี่สิบ แล้วก็ สี่บาทสิบ แนวต้าน สี่บาทหกสิบ แล้วก็ สี่บาทเจ็ดสิบ นะคะ ให้ trading long ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็อ่อนแรงลงตามตลาดต่างประเทศ แล้วก็แรงกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่า แต่สามารถพยุงตัวเหนือระดับเส้น Moving Average ที่ หนึ่งพันยี่สิบ จุด ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ดูมีแรงหนุนมากขึ้นที่จะช่วยให้ดัชนีสามารถ rebound ได้ในกรอบ sideway เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวรับ หนึ่งพันยี่สิบ และ หนึ่งพันสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันสามสิบห้า และ หนึ่งพันสี่สิบ เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ เอช สิบห้า นะคะ แนวรับ หนึ่งพันสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปด แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบสี่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมกนง.
ถ้าหากว่าลดดอกเบี้ยนะคะ ก็จะช่วยตลาดหุ้นได้บ้างนะคะ แต่จากข่าวในประเทศก็มีศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ศูนย์วิจัยธนาคารทหารไทยก็ต่างคาดว่ากนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะ นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณอาจชะลอการปรับขึ้น แวต จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเริ่มเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ